คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว 20, 20่สเป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3เลขท้าย2เลขท้ายสตัวคือ5้ก้าเอ้ยเลขเลข ข้างบนวันที่1ออก5 9าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่อง19 20มาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับฝักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่9บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่19และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ ปากหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17บกราคม2565 9บวก9เป็น18 18บวกสเป็น20 20บวก9เป็น29 29บวกสเป็น31 ก็จะได้เลขดับ1เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2,565ออก3 08 1ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบน5 0 3ได้เลขดับ6 6ก็ไม่ตรงกับ5ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2567 3บวก7เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก8เป็น25 25บวก9เป็น34ก็จะได้เลขดับ4ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่6บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กุมภาพันธ์2,565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่17มกราคม2565 9บวก9เป็น18 18บวก9เป็น27 27บวก3เป็น30 30บวก7เป็น37ก็จะได้เลขดับ7เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ออก3087 ไม่ตรงกับ3ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3ตัวบน503ได้เลขดับ0 0ก็ไม่ตรงกับ5ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กรกฎาคม2567 3บวก3เป็น6 6บวก8เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก9เป็น26ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่4บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่14และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดำปากหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1กุมภาพันธ์2 5 6พกก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่17บกราคม2565 0บวก1เป็น1 1บวก9เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก2เป็น15ก็จะได้เลขดับ5เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565ออก308 5ไม่ตรงกับ3 ดักปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3ตัวบน503ได้เลขดับสองสองก็ไม่ตรงกับ5ดับปากหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สนี้เราจะได้เลขดับปากหลักร้อยบนงวดวันที่16กรกฎาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ4บวก 5เป็น9 9้เบวกแปเป็น17 17จบเวกสเป็น20 20ิบวกเเป็น29ก็จะได้เลขดับ9ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปักลัก10บบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ i อของผมนะครับ ad ห hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร092 273 9598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตัวต่อไป ก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุนลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนซ้บนะครับโดยรายไอดีของผมนะครับ ad812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติใน,นแต่และงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่น,น,นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ